ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ
อะ นางเอก
สวัสดีค่ะ
นางเอก
นางเอกว่าติเท่าปันนี่พระชิมาเบิง
นี่หยังสั่น
ไป คนได้ยินเสียงมาลืมบึมบัม
ลืมบึ้มบั่ม
เออคนก็ว่ามันนี่หยังเนาะว่าฉันเขาได้ถามอันเขาได้ถามเขาเขาได้บอกว่าเพิ่นมีการถ่ายทำวีซีดีตัวว่าฉันเสียงอีสานพะนะ
เจ้าเลยสิมาเบิง
โอ้ย เออก็ว่าชิมาเบิงแล้วขี่มอไซค์มาโลดแล้วข่อยอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาโลด
อืม
คือบ่ฝากไว้
ฝากไว้หาสิแตกบอกของหาของห่วง ฝากมันสิดีจะบอกว่าท่านในพ่อตีสองสับตัวมารับรถคืนด้วยนะ บัดเงินเพิ่นเอาไปปั่นกันม้วนกุ๊บผุนตัว
รถออกมาแต่ไสล่ะ
เอานัดมอเตอร์เซลได้เขาให้มานั่นน่ะ
คือบ่ล่างจักเทื่อเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าล่างต่อแต่เฮียย่อยใส่ซื้อกับสตาร์ทบ่ติดอ่ะรถข่อยน่ะ ป้าขึ้นอยู่พูนจังหวัดอื่นพุ่นรถข่อยนี่เริ่มสตาร์ทบ่ติดแล้ว
เจ้าก็ใส่หมวกบ่ถืออยู่เนี่ย
บ้าตีหมวกเขาเอามาใส่หัวตัวไผสิมาฉี่แทนมอไซค์
มันบ่แม่นหมวก
อีหยัง
หมวกใส่เว้ยขี่มอเตอร์ไซค์มันต้องมีกระจกบังหน้าตัวเนาะ
เอาไปกระจกก็มีคือกันได้ดีก็ได้
อันนั้นแว่นตาตัวหัน
แม่นบ่ มันคือยากแต่น้ำหมวกนี่มันหมวกอีหยังซั่น
โอ้ย
ว้าย
หมวกไผล่ะ
หมวกตำรวจสายตรวจตัวนี้แม่
เจ้าออกมาจะใส่
โอ้ยเห็นเรานั่งหลับอยู่หั่นข้อยก็จับมาโลดเนี่ย
โอ้ หมวกตำรวจสายตรวจ
เออ
โอ้โอ้มักบ่เสียงอีสานเนี่ย
โอ้ยมักเป็นชีวิตจิตใจได้ยินข่าวอยู่ไกลอยู่ไกลคนไปเบิด
เมื่อนี่แม่ยายจืน
อันไหนล่ะคะ
อ่าคุณหมอเพิ่นเห็นผู้เฒ่ามาหลายเพิ่นก็เลยขอขออนุญาตเด้อพ่อเชอรี่ว่าซั่นว่า
เออ เอา ขออนุญาตอีหยัง
เออเพิ่นจะขอตรวจเบิ่งสุขภาพของผู้เฒ่า
เอา
ตรวจเบิ่งโดยมากไอ้ซุมื้อนี่นะไอ้ไอ้โรคพม่าไอ้โรคไอ้หยังก็ใบไม้ในตับมันแม่
โอ้อันกินปลาดิบ
เออกินปลาดิบนี่
โอ้โอ้ย
พยาธิใบไม้ในตับนี่แม่
ว่าว่าเพื่อนว่าโลกมันนี่ข่อยก็บ่ทันได้ตรวจจักเที่ยตัว
อันเพิ่นบอกให้เอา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 อุจจาระมาตรวจ
อีหยังล่ะอุจจาระ
ฮะ
อีหยังอุจจาระ
เจ้าบ่จักอุจจาระที่อยู่นะ
เออ อุจจาระ
เออ
อุจจาระนี่มันเป็น
เจ้ารู้จักบ่ ไปเอามาจังน้อยคุณหมอไปจะมาตรวจ
เอาอัน
โอ้ย
ไปเอามาน้ำอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
ไปเอามาน้ำอยู่
เอามาอยู่ใส่ เว้ยดอไปเอาสักคนเดี๋ยวไปขึ้นไปเอาเด้อ
โอ้ย
อืม
ไปเอาก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้รถนี่ นัดมอเตอร์เซลให้มาที
อืม
อืม
รู้แล้วล่ะ
อ่าบ่ขี่คือตัวล่ะ
คือแล้วรถเจ้าของ
คือว่าเขาให้มา
ไป เอารถเขาให้มากก็เป็นของเขาละ
ก็มายังไปรถเลย
ยังให้ยังคนมีรถ
โอ้ย
เป็นธรรมดาเนี่ยพญายชาลีแต่พัดได้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้มาเนี่ยบ่ได้เติมน้ำมันเองนะ
<laughs> มีอันพ่อยกแม่ยกเติมให้
ว่าละ
ให้เติมให้
เด็กปั๊ม
ไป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 
กูแปลอุจจาระให้มันแล้วมันทั่วกัน
เออผมจะละมา
ไหว โอ้ยไปนี่บ่ได้ดอกเว้ย
ไม่เอา
เขาเขียนป้ายไว้อยู่ไหม
เขียนป้ายว่าจังได
ขับช้าๆระวังสัตว์เลี้ยงพะนะ โอ้ยบ่เป็นทาดอกไปทางไหนดอก
อีปอบมึงไงมึงเห็นกูเป็นกระต่ายสันติ
โอ้ยสมหูเงาแท้กระต่ายแม่
โอ้
สัตว์เลี้ยงมานี่
โอ้ย ผมมาดูก่อนดู
มาเด้อขวัญเด้อมากินตับกินปอดกูเด้อ
โอ้ ไปไปไปเร็ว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 
ล่วงลงหันเนี่ยกูได้งานต่อนี่แม่
เร็วเร็ว
ไปเกิดดีถึงสุข
เฮ้ย เจ้าบ่เคยได้ยินติเขาเขียนป้ายไว้อยู่กับว่าอ่านจะบอกชี้รถเอาผ้าห่มคลุมหน้าไว้สะบอน
วางสั้นอยู่เนี่ย
เอ้าเขาก็ยังว่าขับตามกฎรถอุบัติเหตุเขายังว่าเด้
ขี่ตามกฎรถอุบัติเหตุ
เออไปยังไงอยู่สี่แยกบ่เห็นสะบอน
เขียนป้ายว่าจังได
ขับเร็วถึงป่าช้าขับช้าถึงบ้านนั่นเด้ ก่อนจำได้กระซ้างมันแล้วเฮียนเฮาบ่กล้าย่างหนี้ได้เลย
โอ้
จะคนก็ไปหามัน
โอ้ยสาบสาบโอ้ย
ปล่อยไปได้ล่ะเอ้ยหอนเฮียนหอนชาเด้อ เออเลี้ยวบันนี้ลาเลี้ยวบันนี้เออเลี้ยวเออ
เอา ไปยังอ่ะ ไปยังอ่ะว้ายไปยังระบาด
ไปเบิ้งแม่
ว้าย ว้าย ไปยังเอาเนี่ย
ไม่ยังคือไล่แท้
อยู่ไสล่ะ
นั่นอยู่ในโพงไม้แล้วล่ะ
เอาบักไล่ตัวหัน
คนเดียว
คนคน
โอ้ยกูว่าเป็นงูเหลี่ยม
โอ้ยมันจะมาเอารถ
ฮะ
มันจะมาเอารถ
เอาก็แสดงว่ามาเห็นงานอยู่ไฟแนนซ์ตัวสั่น
ทักเดือนแล้วบ่ส่งเขาอ่ะ
นี่ละงวดที่แปด
ไป
ถึงว่าลาแล้วล่ะเอ้ยกลับบ้านเกิดมึงเด้อบาดเนี่ย
ไปไปไป โอ้ย อันบักปอบก็จะอ้าปากหาที่แตกอย่างนี้
มีได้ไร รถของมึงได้ไร
โอ้ อันไม่ไงหันมานั่งพี่ไม่ไง